สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาชมชุดชั้นวางโหลปลากัดนะครับจะมีแบบขั้นบันไดแล้วก็แบบตั้งตรงนะครับพร้อมโหลนะครับ ก็จะมีบอกลักษณะแล้วก็บอก จำนวนโหลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูชุดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวชั้นลักษณะตั้งตรงสี่ชั้นเลยนะครับชุดนี้จะมีขากันล้มไม่พิงข้างฝาชั้นตั้งได้สบายเลยด้านหลังก็จะมีไม้กั้นโหลตกครับดันเข้าไปสุดโหลก็ไม่ตกนะเราจะใส่ไม้ทั้งสี่ชั้นเลยนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สนนอกเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พอง ขนาดความกว้างด้านหน้ายี่สิบหกนิ้วความลึกด้านในสี่นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นสี่สิบสามนิ้วนะครับ ชุดนี้ได้โหลขนาดความกว้างห้านิ้วลึกสี่นิ้วสูงหกนิ้วนะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลนะครับ ก็จะเป็นโหลไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลย วางโหลได้ชั้นละห้าใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด ยี่สิบใบพร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยนะครับไปครับ เรามาดูชุดที่สองกันนะครับชุดที่สองชุดนี้จะเป็นลักษณะตั้งตรงนะตัวชั้นจะพ่นเป็นสีขาวด้านหลังก็จะมี ฉากสีขาวเพิ่มมิติความสวยงามมากขึ้นด้านบนจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับติดทั้งหมดสองชั้นเลย ไฟเราจะเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะ ชุดนี้จะมีขากันล้มสองข้างเลยไม่พิงข้างฝาเราสามารถตั้งตั้งชั้นได้สบายเลยนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้าสี่สิบสองนิ้ว ความลึกด้านในสี่นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นยี่สิบแปดนิ้วนะ มาพร้อมกระโหลขนาดความกว้างแปดลึกสี่ สูงแปดเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลเราจะมือล้วงทำความสะอาดได้สบายเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละห้าใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสิบใบ พร้อมชั้นวางติดไฟครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยครับไปครับ มาครับแล้วก็มาถึงชุดที่สามนะครับชุดที่สามตัวชั้นจะเป็นลักษณะตั้งตรงสองชั้นนะชุดนี้ตัวชั้นจะพ่นเป็นสีดำด้านหลังก็จะมีไม้กั้นโหลตกนะครับทั้งสองชั้นเลยดันโหลเข้าไปสุดโหลเราไม่ตกไปด้านหลังแน่นอนด้านบนนะครับจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ส่องลงมาด้านล่างทั้งสองชั้นเลยไฟจะเสียบไฟบ้านได้เลยไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ชุดนี้จะมีขากันล้มสองข้างไม่พิงข้างขวาชั้นก็ตั้งได้นะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้าสิบเจ็ดนิ้ว ความลึกด้านในสามนิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นยี่สิบหกนิ้วนะ ตัวโหลจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลนะครับขนาดความกว้างสี่ สี่นิ้วลึกสามนิ้วสูงเจ็ดนิ้วนะ จะวางโหลได้ชั้นละสี่ใบได้โหลไปเลยทั้งหมดแปดใบพร้อมชั้นวางติดไฟครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดชั้นชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่จะเป็นชุดชั้นลักษณะขั้นบันไดสองชั้นนะครับ ชุดนี้จะติดไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะ จะมีรางด้านล่างส่อง ติดไฟไฟจะส่องขึ้นมาด้านบน เห็นความสว่างได้ชัดเจนเลยนะครับ ไฟเราเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็ง โดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พอง ขนาดความกว้างด้านหน้า สิบเจ็ด นิ้ว ความลึกด้านใน แปด นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สิบสาม นิ้วนะ ชุดนี้ได้โหลขนาดความกว้าง แปด ลึก สี่ สูง หก นะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิล ก็มือล้วงทำความสะอาดได้เลยนะครับ เป็นโหลไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลย วางโหลได้ชั้นละสองใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สี่ ใบ พร้อมชั้นวางติดไฟ ครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดชั้นชุดต่อไปกันเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดชั้นชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้าก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดสาม สามขั้นนะครับ ชุดนี้จะพิเศษที่ว่าด้านหลังมีฉากสีขาวทั้งหมดสามชั้นเลย ด้านล่างจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี เส้นนะ จะมีรางทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับ ไฟจะเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลย ขนาดความกว้างด้านหน้า ยี่สิบห้า นิ้ว ความลึกด้านใน สิบสอง นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น ยี่สิบห้า นิ้วเช่นกันนะ ชุดนี้มาพร้อมกระโหลกขนาดความกว้าง หก ลึก สี่ สูง แปด กาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิล กับมือล้วงทำความสะอาดได้สบายเลย วางโหลไปเลยได้ชั้นละสี่ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สิบสอง ใบ ชุดนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนที่ชอบโหลใหญ่ๆเลยนะครับ ชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยครับ ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดชั้นชุดที่หกกันนะครับ ชุดที่หกก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดสามขั้นนะครับ ชุดนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะ จะมีรางด้านล่าง ไฟส่องขึ้นมาด้านบน เห็นความสว่างไสวได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลย ขนาดความกว้างด้านหน้า ยี่สิบห้า นิ้ว ความลึกด้านใน สิบสอง นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สิบเก้า นิ้วนะ มาพร้อมกระโหลขนาดความกว้าง แปด นิ้ว ลึก สี่ นิ้ว สูง หก นิ้วนะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิล ก็จะเป็นโหลไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ วางโหลได้ ชั้นละสามใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด เก้า ใบ พร้อมชั้นวางติดไฟครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดก็จะสวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดชั้นสวยๆกันใหม่กันต่อนะครับ ไปครับ มาครับ แล้วก็มาถึงชุดที่เจ็ดนะครับ ชุดนี้จะเป็นลักษณะตั้งตรงสามชั้นนะครับ ด้านหลังก็จะมีฉากสีขาว ด้านบนก็จะติดเป็นไฟ แอล อี ดี เส้นนะครับ ติดทั้งหมดสามชั้นเลยนะ ชุดนี้จะมีขากันล้มนะครับ จะยื่นมาด้านหน้าหนึ่งขั้นเลย ไม่พิงข้างฝาตั้งได้สบาย ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้ในแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พอง ขนาดความกว้างด้านหน้า สามสิบสี่ นิ้ว ความลึกด้านใน แปด นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สามสิบหก นิ้ว มาพร้อมกระโหลกขนาดความกว้าง สี่ ลึก สี่ สูง หก นะ เป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิลนะครับ วางโหลได้ชั้นละ แปด ใบได้โหลไปเลยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ พร้อมชั้นวางติดไฟครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พาเพื่อนมาชมชุดชั้นพร้อมโหลสวยๆกันนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาดูชุดชั้นสวยๆกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน